สวัสดีพี่เซียด้วยนะครับ สวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับ อันนี้ทีมงานSODAซาวด์นะครับ จะสั่งหลอดไฟ นะครับโดนัทหลอดไฟกลมเอาไว้นะครับ5สี5สีสีละ10หลอดเนาะ นะครับ เมื่อกี้ลองแสงไปแล้วเป็นไง สวยไหมแจ่มอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ พ่อใช้พ่ออีกแล้ว <laughs> ช่วยลูกหน่อย ลองเสียบให้หน่อย เสียบดีๆนะ แหงนหัวขึ้น
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ลงไหม